โรคภัยและอาการที่ควรระวังช่วงเดินทางปีใหม่ ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ช่วงปีใหม่เป็นช่วงเดินทางและพบปะผู้คนจำนวนมาก ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ได้ง่าย อาการเริ่มต้นมักมีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ แต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่จะมีไข้สูงทันที ปวดเมื่อยมาก อ่อนเพลีย และอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ในเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือผู้มีโรคประจำตัวได้ วิธีป้องกันที่ควรทำระหว่างเดินทาง สวมหน้ากากในพื้นที่แออัด เช่น รถทัวร์ สนามบิน ห้างสรรพสินค้า ล้างมือหรือใช้เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ หลีกเลี่ยงการสัมผัสหน้า ตา จมูก ปาก ขณะมือไม่สะอาด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และดื่มน้ำมากๆ หลีกเลี่ยงใกล้ชิดผู้ที่มีอาการไอหรือเป็นไข้ หากมีโอกาสควรได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก่อนเดินทาง หากมีไข้สูงเกิน 48 ชั่วโมง ไอรุนแรงหรือหายใจลำบาก ควรรีบพบแพทย์ทันที การดูแลตัวเองตั้งแต่ต้น ช่วยให้การเดินทางปีใหม่ปลอดภัยและสนุกยิ่งขึ้นครับ